สวัสดีครับสวัสดีหนุ่มหล่อสาวสวยคุณที่รักทุกท่านนะครับ และชั่วโมงนี้เราขอยินดีต้อนรับทุกท่าน เข้าสู่บรรยากาศสดๆตอนนี้กับการทำงานของทีมงานดีเจครับ และขณะนี้คุณอยู่กับพวกเรานะครับชมรมคนรักเครื่องเสียงติดรถยนต์จังหวัดสุรินทร์ซึ่งเป็นการรวมกลุ่มนะครับกับคนที่หลงใหลในเสียงเพลงชื่นชอบเรื่องราวในการออกแบบติดตั้งเครื่องเสียงรถยนต์นะครับในย่านของจังหวัดสุรินทร์นะครับ วันนี้สวัสดีทุกท่านไปยังนะครับทุกท่านเลยนะครับรวมถึงคณะแอดมินด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นทางคุณพี่เปเล่เสียโจ เสียปุ้ยเสียโอนรวมถึงเสียแพะด้วยนะครับ กับความมันความอลังการงานสร้างความบันเทิงเต็มรูปแบบตรงนี้ ที่คุณสามารถสัมผัสได้นะครับ กับสมาชิกที่หลากหลายนะครับรวมกลุ่มในครั้งนี้นะครับเพื่อความสุขความสนุกสนานนะครับกับชมรมคนรักเครื่องเสียงที่รถยนต์จังหวัดสุรินทร์ครับ และพร้อมสร้างสรรค์เสียงเพลงการันตีเรื่องราวของความมันความสะใจตรงนี้หนึ่งชั่วโมงเต็มๆนะครับอยู่กับผมดีเจออฟเจ้าเก่าทีมงานแอบจิตแก๊งหมดแก้วจัดให้ครับ วันนี้ขอให้มีความสุขมากมายนะครับกับเพื่อนๆพี่ๆทุกคนเลยนะครับผม ชั่วโมงนี้ไม่เสียเวลาครับเราไปสนุกสนานไปโยกย้ายกันหน่อยชนะ หนุ่มหล่อสาวสวยเตรียมตัวครับ รู้สึกหลายท่านคงจะพร้อมกันแล้วนะครับเราไปคึกคักสนุกสนานกันหน่อยชนะ หนุ่มโสดสาวโสดอยู่ไหนรายงานตัวด้วยนะครับพี่น้องจังหวัดสุรินทร์ นี่คือชมรมคนรักเครื่องเสียงติดรถยนต์จังหวัดสุรินทร์นะครับ